สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงเอื้อมพรศรีสม เป็นอาจารย์ภาควิชาพยาธิวิทยา ประจำโรงพยาบาลศูนย์สมเด็จพระเทพแห่งนี้ เอาแล้วนะคะ ทุกคนคงสงสัยว่างานพยาธิวิทยาคืออะไร พยาธิแพทย์คือใคร วันนี้ล่ะค่ะ เราจะได้มารู้กัน บางคนไปหาคุณหมอแล้วบอกว่าต้องรอตรวจชิ้นเนื้อ คงสงสัยว่าเอาชิ้นเนื้อไปตรวจอย่างไร เอาไปทำอย่างไร ตรวจที่ไหน ใครเป็นคนตรวจ แล้วทำไมจะต้องรอผลชิ้นเนื้อ วันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาดูการทำงานของพยาธิแพทย์กัน เชิญเลยค่ะ ค่ะ ชิ้นเนื้อที่คนไข้ได้รับการผ่าตัดมา ก็จะถูกส่งมาที่ภาควิชาพยาธิวิทยา อันดับแรกเราก็จะต้องตรวจสอบดูว่าชิ้นเนื้อที่ของคนไข้ที่ได้มาตรงกับข้อมูลของผู้ป่วยหรือเปล่า หลังจากนั้นเราจะทำการเอามาดูว่าชิ้นเนื้อที่เข้ามาเนี้ยมันได้รับการแช่ฟอร์มาลีนไหม การแช่ฟอร์มาลีนจะทำให้เนื้อไม่เน่าเสีย แล้วจะได้เอาไปเข้ากระบวนการตรวจสอบทางพยาธิวิทยาได้ค่ะ เราจะเข้าไปดูนะคะว่าชะตากรรมของชิ้นเนื้อที่ได้รับต่อมาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเชิญติดตามต่อค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เทิดเกียรติ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์เทิดเกียรติเป็นอาจารย์แพทย์อีกคนหนึ่งนะคะ ที่ประจำภาควิชาพยาธิวิทยาแห่งนี้
ครับ
อาจารย์ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อตัดเนื้ออยู่ครับอันนี้เป็นเป็นมดลูกนะครับที่ตัดออกมาจากตัวคนไข้นะครับเมื่อชิ้นเนื้อมาถึงที่ห้องนี้แล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเช็คที่ใบกับที่ถุงนะครับว่าคนไข้เนี่ยเป็นคนเดียวกันนะครับหลังจากนั้นก็จะนำชิ้นเนื้อเนี่ยมาตรวจด้วยตาเปล่าตรวจด้วยตาเปล่าก็คือเราจะทำการวัดขนาดนะครับวัดขนาดชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็ตรวจดูด้วยตาเปล่าโดยโดยการเนี่ยครับเอามีดตัดดูว่าผ่าดูว่ามันมีความผิดปกติอะไรบ้าง อย่างอันนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีก้อนเนื้ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราก็จะตัดชิ้นเนื้อเหล่านี้ออกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆพอดีที่จะใส่ในกล่องพิเศษอันนี้เขาเรียกว่าใส่บล็อกนะฮะใส่เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานะครับ ปิดฝาหลังจากนั้นเราจะเอาบล็อกอันนี้ ส่งลงไปในเครื่อง process ชิ้นเนื้อหรือเครื่องที่จะจัดการให้ชิ้นเนื้อเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นสไลด์นะครับ
อ๋อค่ะ แล้วเครื่องเตรียมชิ้นเนื้ออยู่ที่ไหนอะคะ
นู่นครับอยู่ข้างหลังนู่นครับนี่ครับ
อ๋อค่ะเชิญอาจารย์สาธิตเลยค่ะ
ดูนะครับนี่ครับ ก็ เราจะเอาชิ้นเนื้อนะครับใส่เข้าไปในเครื่องนี้นะครับตรงนี้มันจะมี ตรงนี้นะครับฝาปิดตรงเนี้ยอ้าวไม่ใช่ฝาฝาตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเอาเนื้อใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเครื่องก็จะ ปล่อยน้ำยาออกมานะครับเพื่อ เปลี่ยนสภาพชิ้นเนื้อให้อยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะตัดเป็นสไลด์ได้นะครับ
ค่ะ แล้วสงสัยนิดนึงเครื่องเนื้อมันต้องอยู่ในเครื่องนานขนาดไหนคะ
หนึ่งคืนครับโดยประมาณ
ค่ะแล้วส่วนที่เหลือล่ะคะอาจารย์จากตรงนู้นนะคะเนื้อที่ไม่ได้ใช้เข้าบล็อกอาจารย์เอาไปทำอะไรคะ
นะ เราก็เอาไปต้มกินเอ้ยไม่ใช่เราจะเก็บไว้เดือนหนึ่งครับ พอเก็บไว้เดือนหนึ่งแล้วหลังจากที่เราออกผลเสร็จแล้วถ้าไม่มีปัญหาอะไรเราก็จะนำไปทำข่าว
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปหลังจากการเออหลังจากการทิ้งชิ้นเนื้อไว้ในหนึ่งคืนแล้วเราจะไปทำขั้นตอนอะไรต่อไปเชิญติดตามค่ะ ค่ะนี่เป็นห้องเตรียมสไลด์นะคะเรามาดูกันว่าการทำงานขั้นต่อไปเป็นอย่างไรสวัสดีค่ะทุกๆคนกำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังตัดชิ้นเนื้ออยู่ครับผม
อ๋อค่ะเออช่วยสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าขั้นตอนเป็นอย่างไร
ได้ครับผมพอได้ชิ้นเนื้อออกมาจากเครื่องเตรียมชิ้นเนื้อครับผม ลักษณะชิ้นเนื้อจะมีลักษณะแข็งๆอย่างนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเอามาฝังลงในพาราฟินนะครับ คล้ายๆกับการทำเทียนไขบริสุทธิ์นั่นแหละครับผมแล้วก็จะเอาหลังจากนั้นเราก็จะเอามาแช่เย็นนะครับผมให้เนื้อมันเย็นนะครับ อพอชิ้นเนื้อเย็นนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอามาตัดเป็นแผ่นบางๆนะครับบางกว่ากระดาษทิชชู่อีกนะครับผมด้วยเครื่องตัดเครื่องนี้เลยครับ
ค่ะ การตัดนี้เป็นงานที่ต้องใช้ความชำนาญนะคะเป็นพิเศษนะคะ คนที่ตัดจะต้องมีความชำนาญงานมากค่ะขอบคุณมากค่ะคุณวิทยวัฒน์เก่งมากเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าเนื้อที่ตัดแล้วลักษณะของมันจะบางใสไม่มีสี การขั้นตอนการทำงานต่อไปเราจะต้องเอาเข้าไปในเครื่องย้อมเพื่อทำให้มันมีสีนะคะ ค่ะและนี่ก็คือเครื่องย้อมนะคะ การย้อมต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเมื่อย้อมแล้วลักษณะชิ้นเนื้อหรือว่าสไลด์ที่ได้ออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้คือมีสีแล้วขั้นตอนการต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าเราจะเอาสไลด์ชิ้นนี้ไปทำอะไรกันต่อค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์มนัสนัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์มนัสนันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาพยาธิวิทยาอีกท่านหนึ่งนะคะเรามาดูกันสิคะว่าอาจารย์ทำอะไรอยู่
อ๋อกำลังดูสไลด์ชิ้นเนื้อของคนไข้ค่ะ ก็สไลด์เนี่ยก็เราจะมาดูด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะ จะขยายชิ้นส่วนเล็กๆของคนไข้เนี่ยที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยขยายขึ้นไป ยี่สิบ ถึงพันเท่าเลย จากมดเนี่ยก็กลายเป็นช้างเลยทีเดียว ทีนี้มันมีความผิดปกติอะไร มีมะเร็งหรือเปล่า มีเชื้อโรคอะไรเราก็จะมองเห็นได้ด้วยเครื่องนี้แหละค่ะ
ค่ะ วันหนึ่งสไลด์เยอะไหมคะ
ก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ แล้วก็แต่ละแต่ละโรคเนี่ยมันก็จะต้องตรวจไม่เหมือนกันนะคะ บางโรคอย่างเช่น ถ้าเป็นไฝเป็นหูดเราก็ทำสไลด์อย่างเงี้ยแค่แผ่นสองแผ่นก็พอ แต่ถ้าเป็นมะเร็งเราก็อาจจะต้องตรวจกันที สิบห้าถึงยี่สิบ แผ่น ก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เพราะงั้นวันหนึ่งก็ต้องใช้เวลานั่งดูสไลด์อย่างเงี้ยก็อาจจะถึง ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
อืมค่ะ ถือว่าเป็นงานที่ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ เรามาดูกันต่อว่าเมื่ออาจารย์อ่านเสร็จแล้วอาจารย์ทำอะไรต่อคะ
หลังจากที่อ่านผลชิ้นเนื้อ อ่านสไลด์นี้แล้ว ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไร พยาธิแพทย์ก็จะออกผลชิ้นเนื้อเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน เจ็ด วันหรือถึง สิบสี่ วันขึ้นอยู่กับความยากง่ายนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องตรวจพิเศษอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะคะ คงเคยได้ยินหมอที่ตรวจคนไข้บอกว่าเนื้อต้องเอาไปตรวจพิเศษเพิ่มเติมนะคะ อันนั้นก็จะต้องใช้เวลามากขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะพิมพ์ผลลงบนคอมพิวเตอร์ เนื่องจากโรงพยาบาลเราเดี๋ยวนี้สามารถออกผลชิ้นเนื้อทางคอมพิวเตอร์ได้แล้ว ก็ทำให้คุณหมอไม่ต้องเสียเวลามารอหมอให้พยาธิแพทย์พิมพ์ใส่กระดาษแล้วเอากระดาษไปหาหมออีกทีนึงอย่างนี้นะคะ ก็โดยประมาณก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์มนัสนันท์มากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ทุกคนคงคงทราบคร่าวๆแล้วนะคะ ว่ากว่าจะได้ผลผลิตของชิ้นเนื้อแต่ละชิ้น มีขั้นตอนการเดินทางของชิ้นเนื้ออย่างไร เอาละค่ะ วันนี้เราต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน หน่วยงานผลิตสื่อนะคะ และเจ้าหน้าที่ศูนย์การแพทย์ของโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ